สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะครับวิธีการอ่านนะครับสีของแท่งเทียนนะครับว่ามันเป็นสีอะไรบ้างนะครับอพอดีผมได้ทำการ พัฒนาตัว นะครับโค้ดตัว library ของ API IQ เขานะครับ ให้สามารถอ่านค่าสีได้แบบง่ายๆนะครับด้วยโค้ดที่สั้นลงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็ import from IQOPTION อะไรเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วก็ login นะครับใส่ user password ให้เรียบร้อยเลย นะครับ ที่เราจะใช้ก็จะมี สอง ตัวนะครับ ก็จะมี EDSG นะครับ EDSG เป็น gen นะ over candle นะครับ return all นะครับ เอาเป็นตัวนี้นะใช้ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้มันจะเป็นความสามารถก็คือสามารถดึงแท่งเทียนนะครับ ข้อมูลแท่งเทียนย้อนหลังของ IQ เนี่ย นะครับ ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ เราสามารถจะดึงออกมากี่แท่งเทียนก็ได้นะครับอ่า ก็มันจะใช้การผ่านค่าเข้ามาก็คือค่าที่ หนึ่ง ก็จะเป็นตัวคูณอ่าเดี๋ยวตัวคูณก่อนนะ ตัวคูณ อ่าแล้วก็จำนวนแท่งเทียนที่ต้องการ ซึ่งตรงนี้จะใส่ได้สูงสุดคือ พัน นะครับ ถ้าเราต้องการแท่งเทียนที่มันมากกว่า พัน นะครับ อย่างเช่น สองพัน เนี่ย เราก็ใส่ตรงนี้เป็น สอง นะครับ มันก็จะเป็นการคูณ สอง คูณ พัน ก็เท่ากับ สองพัน อ่า ก็จะเป็นตามจำนวนที่ตั้งแท่งเทียนที่เราต้องการนะครับ ฟังก์ชันนี้ผมก็สอนไปแล้วนะ อันนี้ก็ทวนอีกรอบหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเอามาทดสอบก็เดี๋ยวใส่แค่เอาดึงมาแค่ สิบ แท่งก็พอ เพื่อจะได้ดูนะครับ อ่า แล้วก็อันที่สองนะ อันที่สามนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของคู่เงิน ตรงนี้เราก็สามารถใส่คู่เงินที่เราต้องการได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีค่าเป็น string นะครับสองค่าแรกนะครับเป็น int นะฮะจะเป็นเป็น จำนวนเต็มนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น string นะครับอ่า อันถัดมานะครับ อันที่ สี่ ก็จะเป็น time frame นะครับอ่า ก็เอาเป็น หกสิบ วินะครับ ก็คือ หนึ่ง นาทีอ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นการดึงแท่งเทียนออกมา สิบ แท่งนะครับ แล้วก็ คู่เงิน EUR USD นะครับ แล้วก็ time frame ที่ สิบอ่าที่ หกสิบ วินะครับ หรือ หนึ่ง นาที อ่าทีนี้ตัวเนี้ยมันจะ return ค่าออกมานะครับ ก็จะมีราคาเปิด ราคาปิด ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุด volume ของราคา แล้วก็ time นะครับ ก็คือเวลาของแท่งเทียน อ่า ก็ ก๊อปมาครับผม ก๊อปอันนี้มาได้เลยนะครับ ในเว็บนะ ในเว็บของเรา ก็ basic code แล้วก็ all นะครับ ตรงนี้อยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับ เป็นฟังก์ชัน EDSG อ่า โอเค เสร็จแล้วก็ เอามาใส่แบบนี้ครับ อ่า ก็คือตัวแปรมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก ตัวนะครับ ที่มันใช้ อ่าแต่ว่าเวลาที่เราเอามาใช้เราจะใช้แค่ราคาเปิดแล้วก็ราคาปิดนะครับ อ่าฟังก์ชันถัดมาที่เราจะใช้ก็คืออ่าเดี๋ยวเราสร้างตัวแปรก่อนนะครับ เป็น data อ่า data color นะครับ แบบนี้เท่ากับ api edsg Color candle นะครับเนี่ยนะฮะ gen color candle นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไป สอง อันนะก็คือ open กับ ราคาปิดนะครับ ก็คืออิงจากตัวแปรนี้นะครับที่เราสร้างขึ้นมา ฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ใส่ตัวแปรให้ครบนะ ต้องใส่ครบ หก ตัวนะครับอ่าโอเค ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วก็นะครับทำการ print ดู print อ่า print data color นะครับอ่าโอเค มันก็จะส่งข้อมูลออกมาเป็น list นะครับอ่าเห็นไหมครับโอเค อ่า มีอะไรมี red red green red green อ่า อันนี้ดึงดึงมา หกสิบนะ เดี๋ยวไปนึงนะขอดู red green red green red green green red green red อ่ะโอเค green green red เดี๋ยวเดี๋ยว green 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 red แล้วก็ green red อ่าสีแดงนะครับ ข้อมูลที่ส่งมานะครับ มันก็จะ อ่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ข้อมูลสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลของแท่งเทียนปัจจุบันที่วิ่งอยู่นะครับ ส่วนมันก็จะไล่เข้ามา ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นสมมติเราดึงมา สิบ แท่งเนี่ย ก็จะนับตั้งแต่แท่งที่ สิบ นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลเก่ามาข้างหน้า นะครับอ่า เวลาที่เราจะไปใช้งานนะฮะ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการใช้แท่งสุดท้าย แล้วก็ใส่เป็นลบหนึ่งแบบนี้นะ อ่า มันก็จะดึงข้อมูลของแท่งสุดท้ายออกมานะครับ อ่า เนี่ยครับ อ่า ดึงออกมา โอเค เมื่อกี้เป็น green นะครับ ข้อมูลมัน real time นะ อันนี้ตอนนี้มันวิ่งอยู่กระดึบกระดึบอยู่นะฮะ อ่า โอเค ก็วิธีการใช้งานนะครับ อ่า ก็พอมีข้อมูลออกมาเป็นเป็น list เนาะ อ่า ถ้าเกิดเราต้องการเข้าถึงข้อมูลเพื่อที่จะมาใช้งานอย่างเช่น เราจะอ่านค่าสี ถ้าเกิดแท่งเทียนเป็นสีอะไรแล้วให้ออกออเดอร์เนี่ย เราก็สามารถประยุกต์ใช้โดยใช้ for นะฮะ for i in data color นะครับ อ่า แล้วก็ print i แบบนี้ อ่า รันออกมานะครับ อ่า อันนี้มันเกิด doji นะครับ doji doji อ่า มันก็จะส่งมาเป็น doji doji นะครับ อ่า โอเค เป็นข้อมูลสุดท้ายนะครับ เวลาที่ อ่า ถ้าเกิดเราต้องการใช้งานนะครับ ต้องการใช้งานเพียงแค่แท่งเดียวหรือ สอง แท่งนะครับ อย่างเช่น เราจะ คือถ้าเกิดเราไปประยุกต์กับใช้กับการเทรดนะครับ ก็สามารถประยุกต์ได้ว่า โอเค ถ้าแท่งก่อน อ่า ถ้าแท่งก่อนหน้านะครับ แท่ง แท่งที่แล้วนะครับ เป็นสีอะไรนะครับ ก็ให้แท่งปัจจุบันเทรดตามสีนั้นก็ได้นะครับ หรือจะอิงจากแท่งปัจจุบันนะครับ โดยการจับวินาทีที่ช่วงเริ่มต้นเกิดแท่งเทียนอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถจับสีได้นะครับ ถ้าเปิดมาปุ๊บเนี่ย เป็นสีอะไรก็ให้ออก ออกเป็นสีนั้นก็ได้นะครับ อ่า หรือจะไปประยุกต์ใช้กับหลายๆ time frame ก็ได้นะครับ อ่า เพราะว่ากฎกฎของแท่งเทียนส่วนใหญ่นะครับ อ่า กฎของแท่งเทียนส่วนใหญ่ อ่า สี่ time frame สี่ time frame สมมุติว่านี่คือ time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมง อ่า อันนี้ สามสิบ นาที อันนี้เป็น สิบห้า นาที อ่า แล้วก็เอาเป็น ห้า นาที อ่า แม่ ห้า นะครับ ถ้า นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าแท่งเทียนใหญ่สุดเป็นสีอะไรนะครับ แนวโน้มหรือว่าจำนวนแท่งเทียนนะครับ ณ time frame ที่น้อยกว่านะครับ ก็จะ ก็จะเป็น ก็จะมีมากกว่านะครับ จะมีมาก มากกว่า จะมีมากมากกว่าแท่งนั้น อย่างเช่นตัวนี้เป็นแท่งสีแดงนะครับ แท่งเทียนทั้งหมดก็จะเป็นสีแดงมากกว่าสีเขียวนะครับ แต่ว่าเราก็อย่าลืมนะครับว่า แท่งเทียนมันวิ่งตลอดนะครับ อาจจะมีขึ้นมีลงนะครับ ก็มีการทิ้งไส้อะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ดูดีๆนะครับ แต่ก็สามารถใช้เปรียบเทียบของเงื่อนไขได้ จับสี่ time frame พร้อมกัน ถ้ามันเป็นสีแดงพร้อมกันแล้วค่อยออกออเดอร์นะครับ ก็ก็สามารถทำได้ก็ลองดูนะแบบเนี้ยแดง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 ออก sell อะไรอย่างงี้นะครับ เอามาอิง อ่าเพราะว่าแท่งเทียนใหญ่มันไม่ค่อยสวิงสักเท่าไหร่นะครับ อ่าแต่นี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่ เพราะว่าเกิดไส้เยอะนะครับ โอเค ไม่พูดถึงกันก็เอาเกริ่นให้ดูนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ดู นะครับ ในกรณีที่เราอยากจับเฉพาะสีแท่งเทียนนะครับ แท่งล่าสุด เราก็สามารถทำแบบนี้ได้ ลบหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ปริ้น จริงๆ ถ้าเกิดใช้ ใช้แค่แท่งเดียว โอเค อันนี้มันปริ้น เอส ที อาร์ มา ในกรณีที่ถ้าเกิดเราใช้แค่แท่งเดียวนะครับ ใช้แค่แท่งเดียวไม่แบบว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยผมสอนดึงออกมาแล้วก็ดูที่มันออกมาเยอะๆนะครับ เป็น list ข้อมูลหลายๆอันในกรณีที่เราอยากใช้แค่แท่งเดียวนะครับ เราก็มาปรับตรงนี้ให้มันเป็นแค่หนึ่งก็พอ ดึงมาแค่หนึ่งแท่งนะฮะ เวลาเราไปใช้เราก็ใช้ e อ่าใช้ y แบบนี้ y to นะอ่า แล้วก็ print นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการดูดูสีของแท่งเทียนแบบ real time เลยนะ ก็ data color นะครับแบบนี้ อ่า อันนี้ก็อย่าลืมนะฮะ เอาเข้ามาด้วย ต้องเข้ามาอยู่ใน loop while อ่าเป็นแบบนี้ ลองปริ้นดู นะครับ มันก็จะวน loop แท่งเทียนแบบ real time ออกมาเลย อันนี้เราดึงหนึ่งนาทีนะฮะอ่า ไหนดูหนึ่งนาทีสิ ตอนนี้มันบอกว่า doji เป็น green แล้วเห็นไหมครับ ก็จะ real time วิ่งวิ่ง real time ตลอดนะครับ แล้วก็สามารถอิงหลายๆ time frame ได้ในกรณีเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ถ้าเกิดจับแค่ time frame เดียวเนี่ย เวลามันเกิดเปิดราคาเปิดมาปุ๊บ แล้วมันลงนิดนึงสมมติมันลงนิดนึงสักพักหนึ่งมันทิ้งไส้แล้วขึ้นไปก็เออมันก็แย่นะครับ ก็อาจจะต้องใช้อิงในหลายๆ time frame เข้าไปหน่อย ก็เอาเป็นพอดีนะครับ พอดีพอดี ไม่ใช่แบบอิงอิงตั้งแต่ time frame มันตั้งแต่ week เลยนู่นนั่นไล่ลงมานะครับ มันก็ มันอาจจะ รอนานนะครับ อาจจะไม่รอนานหรอก แต่อาจจะออกแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่น time frame week นะครับ time frame สัปดาห์เนี่ยเป็นแท่งสีแดงนะครับอ่าแล้วมันเป็นแท่งใหญ่ด้วย มันไม่ค่อยขยับนะฮะ อ่าทั้งสัปดาห์นั้นอาจจะออกแค่ sell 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 อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ออกถี่นะ มันก็ยังอิงอิงเข้าหากันอยู่ก็ยังพอใช้ได้ อันนี้ก็แค่เกริ่นให้ดู อ่าโอเค นะครับอ่าก็จับแบบนี้เนี่ย ใช้มาก็ if นะ if if data นะ data color อ่า ข้อมูลมันออกมาเป็น list นะ ก็ใส่ศูนย์เข้าไปแบบนี้นะครับ อ่า เท่ากับเท่ากับ อ่า แล้วก็เป็น string นะ ก็ red อย่างนี้ อ่า แล้วก็คำสั่งอะไรก็ส่วนคำสั่ง sell ก็ อ่า print บอกให้มัน sell นี่แค่ตัวอย่างนะ อ่า ตัวอย่าง อ่า ก็บอกให้มัน sell อะไรอย่างงี้ อ่า แต่ถ้าเกิดอะไร ถ้าเกิด data color นะครับ อ่า มีค่าเท่ากับเท่ากับ อ่า green อ่า G E E N ถูกไหม ผมพิมพ์ถูกภาษาอังกฤษถูกไหม G อ่าโอเค ถูกฮะ green อันนี้ก็ให้มัน sell อันนี้ก็ใส่เงื่อนไขเป็นเป็น buy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ก็ให้บอกให้มัน buy นะ แต่ถ้าเกิดเป็น doji ล่ะ ถ้าเกิดมันก็ถ้าเกิด doji เราไม่อยากให้มันออกเราก็ else ไปนะครับ else else pass แบบนี้ไป อ่า นี่เราก็ลอง run ดูได้นะครับ อ่า เห็นไหมก็ buy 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 นะฮะ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงเนี่ย เวลามันออกออเดอร์ไปแล้วเนี่ย เราก็จะสั่งให้มันออกออเดอร์ พอออกออเดอร์ปุ๊บ เราก็จะมีคำสั่งเช็คผล พอมันเช็คผลมันก็จะไม่ออกรัวหรอกนะครับ มันก็จะรอให้จบไปก่อนปุ๊บแล้วค่อยออกออเดอร์นะครับ อ่า เราก็ใช้ในเรื่องของเวลาด้วยนะครับ เราจะไม่ให้มันจับเวลามั่ว แล้วก็ใช้ตัว อ่า ตัว server time นะครับ time stamp ของ ไอ คิว นะดึงออกมาเป็น หนึ่ง นาที อ่า ช่วงที่กำลังเกิดแท่งเทียนใหม่ก็จะเป็นช่วงศูนย์อ่าศูนย์ถึงหนึ่งวิอะไรเงี้ย ก็ให้มันศูนย์ถึงหนึ่งวิปุ๊บจับปุ๊บเจอสีอะไรปุ๊บค่อยออกอะไรก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ก็ประมาณนี้ลองไป adapt ดูก็เพิ่มฟังก์ชันตัวนี้เข้ามาให้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปเขียนโค้ดดึงราคาเปิดปิดมาแล้วก็เอามาเอามาใช้ if นู่นนี่นั่นโค้ดก็จะยาวนะครับ ก็ประหยัดเวลาลงนิดนึงนะฮะ ก็นิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ